อันสุดท้ายแล้วนะครับ ก็รีวิวเรื่องของการใช้ ในการเรียนการสอนแล้วกันนะครับ เมื่อกี้ก็เกริ่นๆไปบ้างแล้ว เนื่องจากตัวแชททุกอย่าง เอ ไอ ทุกอย่างมันช่วยในการเขียนได้เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์คิดว่าอะไรที่เป็น task ที่ต้องเขียนมันช่วยเราได้หมดนะครับ ช่วย generate teaching plan ก็ได้นะครับ ถ้าเรา อยากจะได้ไอเดียว่าวิชาที่เราสอนอยู่เนี่ย ถ้าจะสอนอีกแบบหนึ่งเราเอาวิชาเดิมของเราก็ได้นะครับ บอกว่าให้ออกแบบแผนการสอนให้หน่อย ถ้าวิชาเป็นแบบนี้ อีกอันหนึ่งที่ผมชอบมากก็คือให้มันปรับ <laughs> พวก คำอธิบายรายวิชา learning outcome เพราะตอนนี้เราต้องประเมินใช่ไหม <laughs> เอ ยู เอ็น คิว เอ อะไรต่างๆ เข้ามา ปรับให้มันเป็นไปตาม outcome based education keyword ก็คือคำนี้นะครับ outcome based education แล้วก็สั่งให้มันช่วยปรับให้หน่อยนะครับไอ้ keyword ต่างๆ พวก level ในการเรียนรู้เนาะเอ่อ analytic อะไรเงี้ยมันจะช่วยปรับให้เราแล้วก็เราอาจจะช้อปปิ้งมาใช้ได้ อันนี้ก็ช่วยได้เยอะเพราะมันเป็น text generate อยู่แล้วนะครับ learning activity ต่างๆนะครับ ถ้าเรามีกิจกรรมหรือมี lab ที่เราอยากจะให้ ChatGPT ช่วยคิดนะครับ ก็ให้เขาช่วย brainstorm กับเราได้นะครับ assessment นี้มีหลายท่านลองใช้บ้างแล้วเนาะวิธีใช้ก็คือเราต้องมีเกณฑ์ที่ค่อนข้างชัดเจนก่อนนะครับ อาจจะมีเกณฑ์ว่าข้อนี้ควรจะได้กี่คะแนน ถ้าตอบแบบนี้ควรจะได้เท่าไหร่ ตอบแบบนี้ถือว่าถูกหรือผิดทำนองนั้นนะครับ ถ้าเราจะให้เขาตรวจแบบตรวจ ภาษาหรือตรวจข้อเขียนนะครับ และอย่างที่บอกก็คือพยายามอย่าให้เขาสรุปคะแนนให้ เพราะว่าผมใช้หลายครั้งแล้วเขาจะสมมุติว่ามี ห้า ประเด็น แล้วก็ประเด็นละ ห้า คะแนนอย่างเงี้ยนะครับเขาจะบอกว่าข้อนี้ได้ ห้า คะแนน ประเด็นนี้ได้ สอง คะแนน แต่สรุปสุดท้ายอ่ะมันจะไม่เท่ากับที่เขาเขาให้ นะครับบางทีเนื่องจากเขายังจะไม่เขาไม่ได้ใช้ตัวโค้ดในการคำนวณ เขาจะคำนวณด้วย แอล แอล เอ็ม ของเขานะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขในการคำนวณมันก็เลยเพี้ยนค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับอาจารย์ไหนต้องเอามาบวกคะแนนเอง อันที่ดีก็คือช่วยปรับภาษาหรือช่วยให้ feedback กับนิสิตอย่างเงี้ยนะครับ อีกอันหนึ่งที่ใช้บ่อยก็คือตัวภาษาของเราเนี่ยแหละครับ เวลาเรา feedback กับนิสิตเนี่ย เราจะชอบ feedback ด้วยคำง่ายๆใช่ไหมดีไม่ดีไปแก้ตรงนั้น เรื่องนี้พูดเร็วไป เรื่องนั้นพูดช้าไป แต่ในฝั่งนิสิตนะครับ <laughs> ถ้าเขารับ feedback แบบตรงๆแบบนี้เขาอาจจะรู้สึกโอ้ยอาจารย์ดุจังหรือโอ้ฉันแย่จังเลยอะไรเงี้ยให้ เอ ไอ ช่วยปรับได้นะครับ โดยเฉพาะพวกพวกภาษาอังกฤษเงี้ยเนาะเวลาผมมันจะมีวิชาหนึ่งที่ผมรับผิดชอบก็คือวิชา seminar แล้วก็นิสิตต้อง present เป็นภาษาอังกฤษ อันนี้เป็น เป็น grad student นะครับ เป็นปโทปเอกแล้วก็เราก็เห็นว่าเขาพูดเรื่องนี้ไม่ดี เราก็อาจจะโน้ตเป็นภาษาไทยไว้ก็ได้ว่าอ่ายังขาดประเด็นนี้สไลด์นี้เล็กเกินไปตัวหนังสือไม่ดีอย่างเงี้ยแต่ตอน feedback เขาอะเราต้อง feedback เป็นภาษาอังกฤษ <laughs> เราก็เอาคำพูดพวกนี้ไปให้ เอ ไอ ช่วยปรับหน่อยว่าคุณเป็นอาจารย์นะ ปรับเป็นคำพูดแบบ feedback แบบภาษาอังกฤษให้นิสิตหน่อยอย่างเงี้ยนะครับเราก็ใช้คำพูดพวกนี้ในการ feedback นิสิตได้เนาะมันก็จะ soft ลงแล้วก็ดูเป็น academic มากขึ้นนะครับ ดีกว่าแบบเธอทำแย่จัง ทำไมพูดเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะ Student comment เมื่อกี้พูดไปบ้างแล้วนะครับ ถ้าเราจะใช้ Claude ในการ analyze data เนาะก็ data ที่เป็น unstructured อย่างพวก comment ต่างๆ เราสามารถให้ให้ Claude ช่วยจัดกลุ่มมาช่วยนับคำได้ว่ามีคำพูดที่เป็น positive กี่คำทำนองนั้น อย่างหนึ่งสุดท้ายนะครับที่เป็นพระเอกสำหรับวันนี้ที่ต้องพูดเลยก็คือ Notebook แอล เอ็ม นะครับ Notebook แอล เอ็ม เราไปที่ Notebook แอล เอ็ม กันครับ พิมพ์ง่ายๆได้เลยนะครับว่า notebook lm dot google นะครับ สมัครกันเลยนะครับ สมัครกันเลย อันนี้สมัครฟรีได้นะครับ ตรงนี้นะครับ แนะนำว่าให้ใช้อีเมลที่ไม่ใช่ เอ็น ยู นะครับ แต่ใช้ เอ็น ยู ได้ก็ก็ไม่เป็นไรนะครับ อาจจะมีข้อจำกัดเล็กน้อย try นะครับกดเข้าไป แต่นี้ผมสมัครอยู่แล้ว เดี๋ยวลอง log out ก่อน ก็เราอาจจะต้องใช้ Google Account นะครับ สมมติว่าเป็นอันนี้ละกัน อันนี้ผมสมัครไว้ทั้งแบบ เอ็น ยู แล้วก็แบบที่เป็นแบบธรรมดา แบบที่เป็นของส่วนตัว ถ้าใครสมัครเข้ามาแล้วนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าใครใช้ครั้งแรกตรงนี้อาจจะยังไม่มีอะไรนะครับ อาจจะโล่งๆ อ่าครับ อันนี้สมัครได้แล้วใช่ไหมครับอาจะกดเป็นสร้างโน้ตบุ๊กใหม่ก่อนเลยก็ได้นะครับ ถ้าใครเข้ามาได้แล้ว อันนี้เราจะสามารถให้หน้าตาของเขาจะคล้ายๆกับ ติวเตอร์นะครับ คือเราสามารถสร้างฐานข้อมูลที่มาจากเลคเชอร์ของเราเนี่ยนะ เพื่อจะสรุปหรือว่าสร้างเป็นแนวทางในการเรียนรู้ของผู้เรียนได้นะครับ ตรงนี้ upload source นะครับ ถ้าเราต้องการ ถ้าเรามีเอกสารการสอนของเรานะครับ มีข้อมูลอื่นๆ หรือแม้กระทั่งพวกสามารถใช้ในการวิจัยได้ด้วยนะ paper ต่างๆที่เราดึงมาเนี่ย เราอยากจะให้เขาสรุปนะครับ หรือว่าช่วยช่วยเขียนประเด็นสำคัญของแต่ละ paper ให้หน่อย ก็อัปโหลดได้เลยนะครับ อันนี้ได้มากสุด สิบ ไฟล์ต่อครั้งต่อต่อหนึ่งแชทนะครับ สิบ ไฟล์ แล้วก็ภาพรวมคือไม่เกิน ห้าร้อย เมกะไบต์อ่าค่อนข้างเยอะอยู่ อันนี้ถึงแม้จะฟรีนะครับ พอเราอัปโหลดปุ๊บนะครับ จะอัปโหลดกี่ไฟล์ก็ได้นะครับลองอัปโหลดดู จะเห็นได้ว่ามันจะมี panel แรกที่ชื่อว่าเป็น sources นะครับ source ก็คือทุกเอกสารที่เราอัปโหลดจะมาอยู่ตรงนี้หมดเลยเนาะ เราสามารถอัปโหลดเพิ่มได้โดยการ add ตรงนี้นะครับ add คืออัปโหลดเพิ่ม ชนิดของไฟล์ นี่ครับ เราสามารถลิงก์กับ Google Drive ก็ได้เนาะชนิดของไฟล์ไม่ได้บอกใช่ไหมครับ สามารถอัปโหลดไฟล์เสียงได้ อัปโหลดไฟล์วิดีโอได้นะครับ หรือว่าไปหรือว่า search ในอินเทอร์เน็ตเพื่อจะอัปโหลดมาในนี้เลยก็ได้นะครับ ถ้าจะ search กดตรงนี้นะครับ discover discover sources นะครับ ตรงนี้เขาจะถามว่าเราอยากจะหาอะไร อยากจะเจออะไรทำนองนั้น เราจะพิมพ์เป็น keyword ก็ได้นะครับ ตรงนี้เขาก็จะไป search ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้าเราสนใจ resource ไหนนะครับอยากจะอ่านรายละเอียดเพราะตรงนี้มันจะขึ้นแต่หัวข้อเนาะอาจจะกดตรงนี้นะครับ ให้มันขยายเพิ่มขึ้นที่เป็นสี่เหลี่ยมมีลูกศรชี้ขึ้นไปข้างบนนี่นะครับปึ้งอ่ามันก็จะพาเราไปที่ซอสนั้น ในที่นี้คือเป็นวิกิพีเดียนะครับ สมมุติว่าสนใจเฉพาะอันแรกอันเดียวนะครับ เราปกติ default มันจะเป็นติ๊กไว้ให้หมดเลย ถ้าเราชอบทุกอันเราก็กด import ทุกอันได้เลยนะครับ ทุกอันเลยมาให้หมดนะเขาก็จะ เอ ไอ เขาจะอ่านซอสพวกนั้นนะครับ เราก็จะมาสรุปเป็นตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ว่าเอกสารทั้งหมดมีข้อสรุปคร่าวๆเป็นแบบใดบ้าง ตรงกลางนี้จะเป็น panel ที่เป็นแชทที่เราคุยกับเอกสารทั้งหมดนี้ได้ ตรงนี้มันกำลังคิดอยู่นะครับ แชทข้างล่างเห็นไหมครับ จะมี chat bar อยู่ข้างล่างนะครับ ตรงนี้เราพิมพ์ได้เลยนะครับ ว่าเราอยากจะรู้เรื่องอะไรตอบฉันหน่อยเรื่องนั้นเรื่องนี้คำตอบของเขาอ่ะจะอยู่เฉพาะเอกสารพวกนี้ก็คือจะมีคำตอบที่ค่อนข้างเจาะจงนะครับ ไม่ตอบนอกเรื่อง ฟังก์ชันหนึ่งของ Notebook แอล เอ็ม ที่น่าสนใจก็คือ Mind Map จะมีปุ่ม Mind Map อยู่ตรงนี้นะครับข้างล่างลองกดดูนะครับ ตรงนี้เขาก็จะพยายามเชื่อมโยงหัวข้อต่างๆที่มีในเอกสารนะครับ แล้วก็แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์กันระหว่างหัวข้อใหญ่หัวข้อย่อยนะอันนี้ก็อาจจะช่วยให้ตัวผู้เรียนหรือนิสิตเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะครับ ว่าแต่ละหัวข้อเกี่ยวข้องกันยังไง ฝั่งที่เป็นสตูดิโอนะครับ จะเป็นฝั่งที่เราจะเก็บผลที่เรา generate ไว้นะครับ สมมุติว่าเราพิมพ์แชทอะไรไปสักอย่างหนึ่งนะครับ สรุปสั้นๆหนึ่งย่อหน้าอย่างเงี้ยนะตัวแชทบอทก็จะพยายามเขียนสรุปให้กับเรานะครับ ข้อจำกัดอย่างหนึ่งของ Notebook แอล เอ็ม ก็คือถ้าเราปิดปุ๊บทุกอย่างจะหายไป <laughs> คำว่าทุกอย่างคือแชทประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับ จะหายไปแต่ไฟล์ยังอยู่นะครับ ไฟล์ยังอยู่ แต่ว่าแชทที่มัน generate ขึ้นมาเนี่ย มันจะลบทิ้งหมดเลย ถ้าเราอยากจะเก็บไว้ให้กดตรงนี้นะครับ save to note จะมี save to note อยู่ตรงนี้ครับเป็นเหมือนกับเข็มหมุดปักไว้นะครับ พอกดปุ๊บมันจะมาโผล่ตรงนี้นะครับ ฝั่งสตูดิโอเพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์คิดว่าตรงนี้เออน่าสนใจนะ น่าจะเก็บไว้ไว้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็กด save to note ไว้นะครับ เพราะไม่งั้นพอเราปิดไปปุ๊บมันจะหายไปแล้วเราอาจจะต้องถามเขาใหม่ทุกรอบ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราเก็บไว้ ถ้าเราคลิกปุ๊บมันก็จะโชว์มาอีกหน้าหนึ่งนะครับ ว่าไอ้ที่เราเก็บไว้นี่คืออะไร สิ่งที่ดีสำหรับ Notebook แอล เอ็ม ก็คือเขาบอก reference เนาะว่าไอ้คำพูดเนี้ยที่เขาสรุปมาเนี่ยมาจากซอสไหนก็จะโชว์เป็นเลขหนึ่งเลขยี่สิบอย่างเงี้ยนะครับ ก็เราสามารถ double check ได้ว่าเขาสรุปมาถูกต้องไหม เลข สี่สิบเก้า นะครับ ซึ่งก็คือไฟล์พวกนี้แหละเนาะที่เราใส่ไปในฝั่งที่เป็น knowledge source ของเขานะครับ ตรงนี้สามารถเปิดปิดได้นะครับ เครื่องหมายที่เป็น close note view เนี่ยนะครับ ที่เป็นเหมือนกับจีบมือเนาะ <laughs> นะครับ ถ้าเราอยากจะให้เขาหายไปก็ปิดได้นะครับ Studio จะได้กลับมานะครับ เพราะว่า สาม คอลัมน์หลักก็คือมี source นะครับ sources มี chat นะครับ แล้วก็มี studio ครับฝั่ง Studio ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะมี study guide อ่าเหมือนกับเขาทำมาเพื่อสำหรับผู้เรียนจริงๆนะครับ ตัว Notebook แอล เอ็ม ก็เลยคิดว่าน่าจะประยุกต์ใช้ได้เยอะ คือ material ทั้งหมดเนี้ย ถ้ามันมีความซับซ้อนเยอะ เรากด study guide ปึ้ง เขาจะพยายามสรุปมาว่าถ้าเป็นผู้เรียนควรจะมีstep ในการเรียนรู้ยังไงสำหรับหัวข้อนี้นะครับ คุณต้องไปอ่านเอกสารนี้ถ้าอยากจะรู้หัวข้อนี้ขั้นที่หนึ่งควรจะต้องทำความเข้าใจเรื่องนี้ก่อนทำนองนี้นะครับอลองกดดูได้นะครับ คู่มือทบทวนนะครับตัวเล็กนิดนึงนะครับ คล้ายๆกับเป็นการสรุปภาพรวมของเอกสารทั้งหมดนะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นเรื่องของการฝึกผู้เรียนในการถามตอบด้วย เขาจะ generate มาเป็นคำถามนะครับว่าประเด็นพวกนี้แหละเป็นประเด็นที่เกี่ยวกับเนื้อหาในพวกนี้ ถ้าคุณยังตอบพวกนี้ไม่ได้ อาจจะต้องไปเรียนใหม่เพิ่มเติมนะ ไปอ่านลึกเพิ่มเติมนะนะครับ จริงในฝั่งอาจารย์อ่ะสามารถเอาไอเดียพวกนี้มาใช้เป็นข้อสอบของเราได้นะครับ ถ้าใครคิดว่าคลังข้อสอบของเราเริ่มเต็มแล้ว ไม่รู้จะมีมุกไหนเพิ่มเติมในการออกข้อสอบ ก็ลองอัปโหลดเอกสาร แล้วก็ให้เขาลอง generate คำถามดูได้นะครับ มีเฉลยให้ด้วยนะเฉลยอยู่ข้างล่าง ก็double check อีกทีนะครับว่าตอบถูกไหม กลับไปดูที่สตูดิโอตรง briefing doc นะครับ ตรงนี้ก็จริงๆ ก็จะคล้ายๆกันกับที่เขาสรุปมาตอนแรก แต่อาจจะมีความยาวเพิ่มขึ้นนิดนึงนะอันนี้จะเป็นการสรุปของทุกๆเอกสารรวมกันนะครับโอเคอันนี้ generate อยู่เนาะลองกดไปเรื่อยๆนะครับ มี เอฟ เอ คิว นะครับ เอฟ เอ คิว นะ เอฟ เอ คิว ก็อาจจะเป็นประเด็นที่เจอบ่อยๆนะครับ ในเขาเขาจะพยายามสมมุติว่าถ้าเป็นนักเรียนจะสงสัยเรื่องไหนในเอกสารพวกนี้ เราอาจจะใช้อันนี้เป็นไกด์ในการสอนผู้เรียนได้นะครับ คิดว่าประเด็นนี้น่าจะเป็นประเด็นที่เข้าใจยากนะเราเลยอาจจะต้องย้ำประเด็นพวกนี้หน่อย ถ้าเอกสารของเรามีเรื่องของ sequence มีไทม์ไลน์อาจารย์ที่สอนประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยนะครับ อยากจะให้นิสิตเข้าใจถึง step ต่างๆ ที่มาที่ไปกดตรงไทม์ไลน์นี้ได้นะครับไทม์ไลน์นะตรงนี้เขาจะสรุปจากข้อมูลพวกนี้ทั้งหมดนะครับว่าเหตุการณ์ไหนเกิดขึ้นก่อนเกิดขึ้นหลัง แล้วก็เรียบเรียงมาให้เป็น story ที่อาจจะทำให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นในฝั่งของผู้เรียน อ่าลองคลิกดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยบอกปีนะครับว่าใครทำอะไรนะครับ แต่นี้มันไม่ไม่ค่อยเป็นไทม์ไลน์สักเท่าไหร่เนาะเขาก็เลยจะสรุปตัวปีที่ตีพิมพ์ของเอกสารแทนนะครับ อันสุดท้ายนะครับที่เป็นไฮไลท์ของ Notebook แอล เอ็ม คือการสร้างพอดแคสต์ สามารถสรุปบทเรียนทั้งหมดนี้ให้กลายมาเป็นพอดแคสต์สั้นๆ ประมาณ ห้า นาที สิบ นาทีนะครับ เพื่อให้ผู้เรียนฟังเล่นๆ <laughs> อย่างนี้ก็ได้เนาะ ตรงนี้นะครับกด generate ตรงนี้นะครับ จะมี deep dive conversation เนาะหรือว่ากด audio overview นี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ อันเดียวกัน เราสามารถกด customize นี้ก็ได้ก่อนนะครับ ถ้าเราอยากจะให้เขาสรุปประเด็นไหนเฉพาะเจาะจงคล้ายๆกับการ prompt ให้เขานิดนึงว่าอยากจะให้สรุปเรื่องนี้เป็นพิเศษนะครับ หรือว่าให้โฟกัสที่ประเด็นไหนเป็นพิเศษ ก็พิมพ์ไปได้นะครับ แต่ถ้าไม่พิมพ์เลยก็กด generate ได้เลย กดตรงนี้ก็ได้ หรือกลับไปกดสีฟ้าข้างๆนี้ก็ได้นะครับ อันนี้อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับนี่ เพราะว่าถ้ายิ่งซอสเยอะเนาะหรือว่าถ้าเรายิ่ง prompt specific เยอะว่าให้สรุปเรื่องนั้นเรื่องนี้เขาอาจจะใช้เวลานานนิดนึง ตรงนี้ภาษาที่เขาสรุปนะครับ จะขึ้นอยู่กับการ setting ของเรา ของทุกท่านคำตอบเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยนะครับ บางท่านอาจจะไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ ภาษาไทยบางคนอาจจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าใครที่คำตอบเป็นภาษาอังกฤษพอดแคสต์ของเราจะเป็นภาษาอังกฤษครับ ถ้าใครที่คำตอบเป็นภาษาไทยพอดแคสต์ของเราจะเป็นภาษาไทย แต่เราสามารถเปลี่ยน setting ตรงนี้ได้นะครับ ข้างบนที่เป็น setting ข้างๆ รูปภาพของทุกท่านนะครับ output language ที่เป็นรูปลูกโลกอ่าตอนนี้เป็นไทยอยู่นะครับ เลือกได้นะครับ อันนี้ภาษาอะไรก็ไม่รู้ ทุกภาษาในโลก โปรตุเกสอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ จีน อังกฤษ ตรงนี้นะครับ กดที่ setting นะครับ แล้วก็ output language นี่จะใช้เวลานานนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมโชว์ตัวอย่างให้ดู ผมอัปโหลดตัวมคอสาม <laughs> อัปโหลดมคสามไปให้ให้เขาสรุปนะครับเขาก็สร้างเป็นพอดแคสต์ขึ้นมานะครับ แต่อันนี้สร้างมาแล้วเนาะแล้วก็โหลดมาแล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวลองเปิดให้ดูเป็นอันนี้นะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามีเอกสารน่าสนใจมาดูกันครับ เป็นเอ่อรายละเอียดรายวิชาหรือมคสามชื่อวิชาการบริหารทางเภสัชกรรม
เหมือนคนเหมือนผมพูดไหม
รหัสหนึ่งแปดศูนย์สี่สามหนึ่งนะครับ
ผมต้อง lip sync ไปด้วย
ของคณะเภสัชมนเรศวรสำหรับนิสิตปี สี่
อันนี้คือ เอ ไอร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะก็น่าสนใจนะคะว่า วิชานี้เขาสอนอะไรกันบ้าง
เป็นสองคนคุยกันด้วย
ใช่ครับ เป้าหมายเราก็คืออยากจะเจาะลึกดูว่า เนื้อหาสำคัญสำคัญของวิชานี้มันมีอะไร แล้วมันสำคัญยังไงกับเอ่อว่าที่เภสัชกรนะครับ ลองมาช่วยกันแกะดูหน่อยครับว่าในเนี้ยมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง
ได้เลยค่ะ
โอเคมาแกะกล่องกันเลยเอ่อตอนแรกเห็นแค่ สอง หน่วยกิตก็คิดว่าคงไม่เยอะ แต่พอเปิดดูโอ้โห เนื้อหากว้างมากครับ มีตั้งแต่หลักการบริหารพื้นฐานเลย พฤติกรรมองค์กร การวางแผนกลยุทธ์ การจัดการทรัพยากรมนุษย์
ได้ไหมครับ
ภาวะผู้นำ
เรื่องเรื่องของเวลาเนี่ยเรากำหนดไม่ยังไม่ได้นะครับ แต่ว่าเราสามารถ prompt ตัวขอบเขตของเนื้อหาได้ ส่วนใหญ่เขาจะประมาณ ห้า นาทีขึ้นไป ห้าถึงเจ็ด นาทีนะครับ ส่วนใหญ่ตอนนี้นะครับผมยังไม่ได้ลองแบบ plus นะครับ อาจารย์ลอง plus แล้วลองมาแชร์กันก็ได้นะ ถ้าลองจ่ายตังไปเนี่ยอาจจะ prompt ให้มันพูดยาวขึ้น หรือว่าพูดเรื่องเวลาได้ไหมนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะคิดขึ้นมาเองเลยว่าเนื้อหาประมาณนี้ต้องใช้เวลาเท่าไหร่ ถ้า material ค่อนข้างเยอะอาจจะอาจจะยาวหน่อย ผมเคยเจอ สิบเอ็ด นาทีอย่างเงี้ย แต่ก็ generate นานนิดนึงนะครับ จะสังเกตได้ว่ามันจะเป็นสองคนคุยกันเนาะ แล้วก็ค่อนข้าง smooth ใช่ไหมครับ มีพูดเหมือนมนุษย์พูดเลย มีแบบว่ามีการ pause นะครับ มีการลังเล มีการคิดอะไรอย่างเงี้ยครับ ดูค่อนข้าง smooth อันนี้ก็อาจจะเพิ่มตัว engagement ของนักเรียนได้ แทนที่เราจะไปเปิดคอร์สว่าเออเธอเรียนอย่างนั้นอย่างนี้นะอย่างเงี้ยนะครับ ก็ให้เขาไปฟังพอดแคสต์เองก็ได้เนาะแล้วก็มา quiz ทีหลังว่า <laughs> เขาได้ฟังหรือยังว่าวิชานี้เรียนอะไรบ้างทำนองนั้นนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นอะไรที่น่าสนใจ อีกอันหนึ่งที่สามารถทำได้คือเราสามารถแชร์ตัวนี้ได้นะครับ แชร์ตัวสิ่งที่เราเขียนไว้เนี่ยในในโน้ตบุ๊กของเราโน้ตบุ๊กเนี้ยนะครับ กับคนอื่นได้ ถ้าอาจารย์อยากจะแชร์กับนิสิตก็ได้เหมือนกันครับ แต่อย่างที่บอกคือถ้าเราใช้ เอ็น ยู Mail เนี่ยเขาจะไม่อนุญาตให้แชร์กับ N อีเมลอื่นเลย นอกจาก เอ็น ยู อย่างเดียว เขาจะบอกว่าต้องแชร์ใน organization ของคุณเท่านั้นอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเราใช้เป็นพวก Gmail อะไรต่างๆ เราแชร์ได้ทุกคน เดี๋ยวลองสลับ Account ดูนะตัวพอดแคสต์ภาษาอังกฤษก็จะเหมือนกันนะครับ ก็จะมีสองคนคุยกันเนาะเพราะลักษณะของพอดแคสต์ก็จะเหมือนกับฉันเป็นเพื่อนกันนะคุยกันเรื่องนี้แล้วเข้าใจอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะครับ สัตว์ในวรรณคดีของเรา ลองฟังดูก็ได้นะครับ ว่าเขาคุยได้เรื่องไหมได้กี่นาทีนะครับหกนาทีอ่าอ่านี่คือที่ผมทำไว้ในเอกสารเมื่อสักครู่นี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ใช้เป็น Account ของส่วนตัวเนาะอ่าตรงแชร์เนี้ยนะครับ เราสามารถแต่เราต้อง add คนหน่อยนะครับ ก็คือเราต้อง add ทีละคนนะในอีเมลที่ที่เราอยากจะแชร์ให้กับเขา แล้วก็ copy link นี้ได้เลย แล้วเอาลิงก์นี้ไปวางนะครับ หรือว่าส่งไปให้เขาเนาะก็สามารถใช้ได้นะครับ <laughs> จะมีเสียงแบบสงสัยอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วแต่ละครั้งเสียงจะไม่เหมือนกันด้วยนะครับ เหมือนเขาจะสุ่มๆ แล้วก็ random เสียงมานะครับ เมื่อกี้วิธีดาวน์โหลดนะครับ ถ้าอาจารย์ โหลดเสร็จมัน generate เสร็จแล้วนะครับ กดโหลดปุ๊บ มันจะยังอยู่ในหน้าเว็บไซต์อยู่ ถ้าเราอยากจะดาวน์โหลดมาเพื่อจะส่งให้คนอื่นฟังอย่างเงี้ยนะครับ ที่เป็นลักษณะของไฟล์ก็กดตรงนี้ได้นะครับ share audio อย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าดาวน์โหลดตรง สาม อันนี้กดเป็นดาวน์โหลดนะครับ สามารถ change speed ได้นะครับ อยากจะให้เขาพูดเร็วขึ้นช้าลงนะครับ พูดเร็วพูดช้าไปนะครับ ได้เร็วสุด สอง เท่านะครับ Share Audio นี่สามารถ Copy เป็นลิงก์ได้นะครับ แต่อาจจะต้องเปิดเป็น Public Access นิดนึงนะครับ แล้วก็ใครที่มีลิงก์นี้ก็จะสามารถฟังได้ ถ้าเราไม่อยากจะส่งไฟล์ใหญ่ๆ ทางอีเมล หรือว่าต้องมาเซฟเป็น Drive นะครับ อันนี้ผมก็ประมาณ เจ็ด นาทีนะครับ สัตว์ในหิมพานต์ไม่รู้พูดอะไรเยอะแยะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อ
สัมพันธ์ในห่วงโซ่อาหารตามตำนาน
นะครับ <laughs> ตอนนี้ทุกท่านก็รู้แล้วว่าพญาครุฑแพ้ ซี พี เอ็ม นะครับ แพ้แพ้ยาแก้แพ้ <laughs> อันนี้ตัว เอ ไอ เขียนขึ้นมาครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือคือฝั่งสตูดิโอนะครับ ลักษณะเดียวกันแบบนี้สามารถทำได้ใน Gemini กับ ChatGPT ด้วย แต่ว่า Gemini กับ ChatGPT จะ create เป็น audio แบบนี้ไม่ได้นะครับ แต่เราสามารถคล้ายๆกับ create เป็น knowledge นะให้ให้เขาตอบเฉพาะเรื่องนี้ แล้วก็ทำตัวเป็นติวเตอร์อย่างเงี้ยได้ด้วยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองเปิดให้ดูนิดนึงสำหรับฝั่งของ ChatGPT เราจะใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า จี พี ที เอส นะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าถ้าเราแบบจ่ายตังค์นะครับอ่าก็จะกดตรงนี้ explore จี พี ที เอส นะครับ ตรงนี้จะเป็น create นะครับ create ข้างบนนะ ตรงนี้เราสามารถกด create แล้วก็สร้าง จี พี ที เอส ของเราเองได้เลย ก็คืออัปโหลดไฟล์ไปเมื่อเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็ prompt นิดหน่อยบอกให้เขาแสดงบทบาทเป็นติวเตอร์นะครับ ช่วยให้นักเรียนเรียนรู้หัวข้อพวกนี้ จริงอาจารย์สามารถไป explore จี พี ที ของคนอื่นที่เขาสร้างไว้ได้นะครับถ้าเขาเปิดเป็น Public เนี่ยแล้วเขาสร้างไว้เนี่ยเราสามารถหาแล้วก็ลองเข้าไปใช้ได้ ลองเล่นๆดูได้ เขาแบ่งเป็นหมวดหมู่ด้วยอยู่แล้วนะครับ อย่าง education นะจะมี บางอันที่เป็น เอ ไอ สำหรับ medical student นะลองเข้าไปเล่นดูก็ได้นะครับ ว่าเขา prompt ยังไงหรือว่ามันคุยกับตัวเด็กๆผู้เรียนยังไง หรือเป็นฝั่ง research and analysis นะนี่ก็คือคนที่ใช้ account free เนี่ยสามารถใช้ จี พี เอส ได้แต่ไม่สามารถสร้างได้นะครับ ก็คือเราสามารถกดเข้าไปแล้วก็คุยกับ จี พี ที ตัวนั้นได้ แต่ก็มีข้อจำกัดในเรื่องของจำนวนบทสนทนาอยู่ดีนะครับ ถ้าเป็นฝั่งของ Gemini นะครับ Gemini จะมีคล้ายๆกับ จี พี ที เอส แต่เขาจะชื่อ Gem นะครับ ซึ่งอันเนี้ย Account Free สามารถสร้างได้นะครับ Account Free สามารถสร้างได้นะครับ จะมีชื่อ Explore Gems อยู่ตรงนี้นะครับ Gems อันนี้เขาเขาน่าจะเลียนแบบ จี พี ที เอส นะครับ เพราะว่าเป็นฟังก์ชันที่เพิ่งมีของ Gemini เนาะ ถ้าเรากดไปปุ๊บอ่านี้ลองสร้างกันดูก็ได้นะครับ บอก something went wrong สงสัยสร้างได้ครั้งเดียวนะครับ <laughs> อันที่ผมสร้างไว้แล้วเนี่ยก็จะชื่อ Find a Tutor นี่สมมติให้ดูก่อนนะครับ ถ้าสร้างแล้วเราสามารถ edit ได้นะครับ กด edit เราสามารถไปดูได้ว่าตัวเก่าเราเป็นยังไง อีกประโยชน์หนึ่งสำหรับ Gem ที่ผมคิดว่าน่าจะใช้ได้ดีก็คือ ถ้าใครคิดว่าตัวเอง prompt ไม่ค่อยเก่งนะครับหรือไม่แน่ใจว่าจะ prompt ยังไงเนาะอาจจะใช้ Gem ในการช่วย prompt ได้นะครับ กด explore gem ปุ๊บนะครับ ตัวนี้เขาก็จะคล้ายๆกับเป็นตัวอย่างขึ้นมาเนาะว่าใช้ Gem ทำอะไรได้บ้างนะครับ ถ้าเราอยากจะสร้างก็กด new gem เลยพอกดปุ๊บนะครับ เราสามารถสร้างเขียนเป็นชื่อได้นะครับ ว่าอยากจะให้ชื่อ Gem ของเราชื่ออะไรนะครับ tutor me ก็ได้นะครับ สมมติชอบชื่อนี้ instruction เนี่ย เราเขียนคร่าวๆได้ แล้วก็ให้ Gem ช่วย generate prompt ให้กับเราได้แค่นี้นะครับ อยากจะให้เขาเป็นติวเตอร์สำหรับฉัน จะมีตรงนี้นะครับ ข้างล่างที่เป็นรูปดินสอ แล้วก็มีประกายดาวเล็กน้อย พอเอาไปวางแล้วเนี่ยมันจะขึ้นว่า use Gemini to rewrite instruction นะครับ พอเรากดปุ๊บ Gemini เขาจะแปลงคำพูดสั้นๆของเราเมื่อสักครู่นี้ให้กลายเป็น prompt ยาวๆ ให้กลายเป็น instruction ยาวๆได้เลย เราก็ไปดูอีกทีแล้วกันนะครับว่าไอ้ที่เขาคิดขึ้นมาเนี่ยมันตรงกับที่เราต้องการไหม อย่างที่บอกคือมันต้อง specific เนาะเขาก็จะบอกว่าวัตถุประสงค์แล้วก็ goals นะครับของตัว Gem เนี้ยคือ act as a personal tutor เนี่ยครับ offer clear explanation เนี่ยนะครับ adapt teaching method เนี่ย encourage active learning คือต้องเป็นครูใจดีหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอย่าเป็นครูดุนะครับเนี่ยนะครับเขาก็จะเขียนมาว่าจาก prompt สั้นๆของเราเมื่อสักครู่นี้มันจะยาวประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวช่วยได้ว่าถ้าใคร prompt ไม่ค่อยเป็น หรือว่าไม่แน่ใจว่าต้อง prompt ยังไง ก็มาเปิด Gem แล้วก็ลองลองเขียน prompt สั้นๆก็ได้ แล้วก็ให้ให้ช่วย generate นะครับ ตรงข้างล่างนี้จะเป็น knowledge นะครับ ก็คือเราสามารถอัปโหลดตัวไฟล์นะครับ เอกสารต่างๆนะที่เราจะใช้ให้เขาช่วยติวเตอร์อย่างนี้ได้นะครับ รู้สึกว่าจะดาวน์อัปโหลดได้เฉพาะไฟล์ที่เป็น พี ดี เอฟ ใช่ไหมอัปโหลดไม่ได้ ตอนนี้ได้แต่รูปภาพนะครับ ไม่แน่ใจว่าทำไม ครับ น่าจะเต็มใช่ไหม <laughs> ก็ตรงนี้สามารถ test ได้นะครับ ว่าไอ้ที่เรา prompt เขาเนี่ยเขาตอบรู้เรื่องไหมนะครับ ฝั่งที่เป็น preview เนี่ยนะครับ เราสามารถพิมพ์เหมือนกับฉันเป็นนักเรียนอย่างเงี้ยนะครับ สอนหน่อยอ่ะสอนหน่อย ถ้าคำตอบยังไม่ค่อยดี หรือตอบนอกเรื่องมากเกินไป เราอาจจะมาปรับตรง prompt พวกนี้ได้นะครับ ก็ให้พฤติกรรมของตัว Gem เนี่ยเปลี่ยนไปได้เนาะสวัสดีครับ ยินดีที่ได้เป็นติวเตอร์ของคุณนะครับ ไม่ทราบว่าอยากจะให้ช่วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัว test ก่อนที่เราจะ save มัน ถ้าโอเคแล้วก็กด save ตรงนี้ได้นะครับ กด save อ่าก็มันก็จะบอกว่าเรา create มาให้เธอแล้วนะนะครับโอเค start chat ได้เลยครับ วิธีการใช้ก็คือต้องกลับมาคลิกที่ตัว Tutor Me นะครับ ที่เป็น Gem ที่มีชื่อที่เราตั้งไว้นะทุกครั้งนะครับ แล้วก็คุยกันได้ สอนน้องหน่อย เราเรียกตัวเองว่าน้องอ่าเขาก็จะเหมือนเดิมนะครับอ่าแต่ว่าเราไม่ได้ใส่ knowledge เข้าไปเนาะก็เดี๋ยวลองดู ในตอนที่ทุกคนสร้าง Gem เองก็ได้นะครับตรงนี้ข้อจำกัดของ Gem ก็คือเรายังแชร์ให้คนอื่นไม่ได้เนาะมันก็ยังอยู่ในเครื่องของเราเองนะครับ ตรงนี้เราสามารถปรับประยุกต์ใช้ในการวิจัยได้ด้วยเหมือนกัน ก็คือเราอาจจะ prompt ตัว Gem ให้กลายเป็นผู้ช่วยเขียนให้กับเราช่วย edit ภาษาอย่างเงี้ยนะครับ ช่วยตรวจสอบความถูกต้องของ reference อย่างนี้ก็ได้นะครับเขาก็จะทำหน้าที่นั้นโดยเฉพาะที่เขาถูก prompt ไว้แล้ว เราจะได้ไม่ใช้งานกระจัดกระจายนะครับโอเคประมาณนี้อ๋ออันนี้มีตัวอย่างของ Tutor Prompt ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากจะลองเอาไปประยุกต์ใช้ แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ก็มันอันนี้ถูก generate ด้วยด้วย Gem ด้วยเหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือต้องมี structure แบบนี้มี purpose นะครับ มี behavior นะครับ แล้วก็เรื่องของกิจกรรมอื่นๆ ที่เราอยากจะให้เขาทำเพิ่มเติมอันนี้ก็เรื่องของ tutor นะ ต้องมีการชี้นำนะ ต้องมีให้ลอง generate ข้อสอบ ให้ลอง practice ดูด้วย แล้วก็ลอง assess ความรู้ของตัวผู้เรียนด้วยทำนองนั้น สุดท้ายก็คือเป็นโทนนะครับอ่าเห็นไหมเป็นติวเตอร์ที่ดีนะครับ อาจารย์ที่ดี patient นะครับ encouraging นะครับ supportive นะอย่าไปดุเขาเนาะ clear simple language อ่าใช้ภาษาที่ง่าย ๆนะครับอาอาจจะต้องลอง prompt ด้วยว่าให้เขาพูดเป็นภาษาไหนเป็นหลักเนาะแต่ส่วนใหญ่เขาจะ response ตามภาษาของคนที่เริ่มแชทด้วยอยู่แล้ว ถ้าเราแชทด้วยภาษาไทยเขาตอบเป็นภาษาไทยอย่างเงี้ยเนาะถ้าเราแชทด้วยภาษาอังกฤษเขาตอบด้วยภาษาอังกฤษ แต่ถ้าอยากจะ fix ภาษาภาษาเดียวอยากจะให้เด็กฝึกภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้อง prompt ตั้งแต่แรกว่าจะคุยด้วยภาษาอังกฤษเท่านั้น โอเคอ่าสรุปแล้วนะครับ ก็เชื่อว่าน่าน่าจะได้ tools นะครับดีๆ ไปต่อยอดกันนะครับ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ผมได้ลองเล่นๆ ลองใช้ดูในในส่วนตัวนะครับ แล้วก็เรื่องของความถูกต้องของข้อมูลอันนี้ก็ฝากไว้สำหรับทุกท่านนะครับ double check ทุกครั้งเนาะเราเป็นคนรับผิดชอบตัว output เวลาเราสอนนิสิตก็เน้นเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะว่าบางทีเขาจะชอบก๊อปมาตอบเลย แล้วก็โดยไม่ได้ไม่ได้ double check เนาะ เพราะว่าอันนี้น่าจะเป็น norm ใหม่สำหรับการใช้ข้อมูลละนะไม่ใช่แค่สร้างข้อมูลอย่างเดียว แต่เป็นการเช็คข้อมูล เช็คความถูกต้องของข้อมูลนะครับ ก็ฝาก flowchart สุดท้ายนี้ไว้ <laughs> ว่าทุกๆครั้งนะครับ double check ดูตัวเองมีความรู้มี expert domain เพียงพอไหมในการ evaluate output นั้น ถ้าไม่มีอาจจะต้องไปหาคนอื่นมาเพิ่มเติมมาช่วย evaluate นะครับ หรือว่าไม่ปลอดภัยที่จะใช้ตัว เอ ไอ ที่เป็น generative เอ ไอ โดยเฉพาะ ChatGPT ใน flow นี้นะครับ